เครื่อง พี โอ เอส ระบบ Android ดีไซน์สมัยใหม่ สวยงามเรียบหรู iMin Swan วัน จาก POSPAK นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเครื่อง พี โอ เอส ระบบ Android นะครับ จากแบรนด์ iMin รุ่น Swan วัน นะครับ ก็แว็บแรกที่เห็นนะครับ ดีไซน์เป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับ สวยงามเรียบหรูนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนเลยนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ ตัวนี้แข็งแรงมาก ไม่ใช่พลาสติกเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ มันจะเป็นตัวโลหะแข็งแรงมาก จอบางนะครับ ขอบจอก็บางเหมือนกันนะครับ เป็นดีไซน์ที่เป็นสมัยใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้กันหมดนะครับ ก็คือขอบจอด้านข้างด้านบนนะครับ จะบาง อ่ะ เดี๋ยวมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมี ยู เอส บี แล้วก็ micro เอส ดี นะครับ แล้วก็ไมค์นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ ด้านขวาด้านนี้ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ต ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมี ดี ซี in มีพอร์ต อาร์ เจ สิบสอง Display Port นะครับสำหรับต่อจอแยกนะครับ แล้วก็มีพอร์ต แลน แล้วก็ อาร์ เจ สิบเอ็ด สำหรับต่อลิ้นชักนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับตัวรุ่นก่อนๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น iMin รุ่นก่อนนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ดี สามห้าศูนย์สี่ นะครับ อ่ะ ให้ดูดีไซน์ภายนอกก่อน เปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่ามันมีการพัฒนามามากแล้วนะครับ จากรุ่นก่อนด้านหลังนะครับ อ่ะ ดู ตัวนี้ตัวเดิมตัวเก่านะครับ ก็จะวัสดุจะเป็นพลาสติกนะครับ หนา จอก็หนาด้วยนะครับ ด้านข้างนี่ เอาตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นี้นะครับ ยังมีลำโพงด้วยนะครับ ด้านล่าง เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ เปรียบเทียบกันดูได้เลยนะครับ ทั้งรูปทรงนะครับ วัสดุที่ใช้ ดีขึ้นจากตัวก่อนมากนะครับ โอเค น้ำหนักก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าเวลาเราจับสัมผัสไปนะครับ ตัวนี้มันมันดูแน่นกว่านะครับ Luxury Design นะครับ ตัวนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวเครื่องกันบ้าง ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นที่เป็น แรม สอง รอม สิบหก กับ แรม สี่ รอม สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แรม สอง รอม สิบหก นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องแล้วก็จะมาสัมผัสให้ดูสักเล็กน้อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากภายนอกก็คือสวยงามมากนะครับตัวนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซล สัมผัสค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับ ระบบ Capacitive Touch อ่ะ นี่นะครับ จะให้ดูการระบบสัมผัสการทัชนะครับ ลื่นติดมือมาก ดู ซูม ซูมเข้าซูมออกนะครับ ลื่นไหล อ่า เดี๋ยวผมจะมาทวนสเปคให้ฟังอีกรอบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แรม สอง รอม สิบหก ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น แรม สี่ รอม สามสิบสอง นะครับ ตัวนั้น น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ถ้ารวมกับจอแยกด้วยก็จะเป็น สามจุดสาม กิโลนะครับ ก็ตัวนี้มันสามารถต่อจอแยกได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงสักหน่อย เดี๋ยวให้ฟังเสียงชัดๆนะครับ
I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking.
โอเคนะครับ เสียงดังฟังชัดแน่นอนนะครับ รายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ในในทางเว็บไซต์ก็มีรายละเอียดให้เหมือนกันนะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ หรือสนใจตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็สอบถามมาได้ที่ POSPAK ช่องทางการติดต่อก็ด้านนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ